สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่ช่องปามี่ ดี ไอ เวอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ปาก็จะพาทุกคนไปทำของเล่นค่ะ แต่ไม่ใช่แบบทำเองนะ มันคือเราซื้อมาแล้วเอามาประกอบเอง มันไม่ใช่จิ๊กซอว์แต่มันคือแป้งโด ไม่ มันคือดินเบาค่ะทุกคน แล้วก็ให้เราเอามาทำเป็นรูปใช่ปะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจเพื่อปาล์มด้วยนะคะ ไปกันเลย โอ้ วันนี้พูดติดขัดมาก โอเค ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าของที่ปาล์มพูดถึงหน้าตามันจะเป็นยังไง มันก็คืออันนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะมีขายที่เยอรมันแต่ปาล์มไม่รู้ว่าที่ไทยมีไหม ปาล์มเห็นมันน่ารักก็เลยซื้อมานะ ตอนแรกไม่รู้ว่ามันคือเอ่อดินเบา แล้วก็มันจะเป็นตุ๊กตาเล็กๆข้างใน กล่องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งยูโรห้าสิบเก้านะคะ ประมาณ เอ่อหนึ่งยูโรก็สามสิบห้าใช่ปะ ก็เกือบหกสิบเนาะอันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า น้องแพ็กเกจน้องจะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ นี่ โอเค เราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราแกะตรงนี้ก่อน มันจะมีเป็นเทปนะคะ วันนี้เราวันที่เราถ่ายเป็นวันอาทิตย์นะ แต่ว่าไม่ได้ไม่รู้ว่าจะลงวันไหน โอเค โอเค อันนี้เราแกะได้แล้วนะคะ ข้างในก็ โอ้ มองแค่นี้ทุกคนก็จะเห็นเป็นดินเบาใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเอาออกมากัน สีแรกนะคะ จะเป็นนี่เลย สีม่วงนะคะ แล้วก็มีสีแดง อันนี้น่าจะเป็นดินเบานั่นแหละ โอเค ต่อไปนะคะ มี โอ้ สีเหลือง สีขาว สีดำ อะไรมันตก อ้อ น้องมีลูกตามาให้ด้วยนะนี่ เป็นตาน้องนะคะ มองเห็นไหม นี่นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะ ก็จะเป็นวิธีทำค่ะ นี่เลย ข้างในก็จะหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดของแล้วก็ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวปาล์มไปจัดโต๊ะแป๊บนึงนะ โอเคนะคะ ทุกคนก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ปั้นสีม่วงให้เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราแกะก่อน นี่ เราเคยเล่นดินเบาที่ เออเราเคยเรียนที่ไทยนะ เราก็เคยเล่นดินเบาแหละ แต่ที่นี่ก็คือ ก็คล้ายๆกันแหละมั้ง เดี๋ยวเรามาลองแกะดู โอ้ยเหนียว อ้อ แกะก่อนนะคะ เราต้องเอาให้หมดนะคะ เพราะว่าแค่ซื้อแค่นี้แม่ก็บ่นแล้ว เราต้องเล่นแบบดีๆ นี่นะคะ ก็จะเป็นดินเบานั่นแหละ เนี่ย ถ้าจะเป็นสลามหรือเปล่า มันไม่ใช่ มันคือดินเบา โอเค เดี๋ยวเรามาปั้นให้มันเป็นวงกลมนะคะ แบบนี้นะ โอเค เราจะทำเป็นกลมๆก่อน มันจะ ทำได้ไหมนะโอเคเราขอไปปั้นแป๊บนึงนะ มันไม่มีรอยเลยอะที่เขาปั้นอะแต่เราปั้นแบบมีรอย ถ้าเป็นวงกลมหรือว่าเป็นวงรี วงกลม ทำไมปาล์มปั้นแล้วมันเป็นรอยอะ โอเคเดี๋ยวเรามาปั้นใหม่ ปาล์มจะบอกว่าปาล์มเคยทำนะอันเนี้ยนี่เลยค่ะ ตอนเอ่อคริสต์มาสนะปาล์มทำเป็น snowman อันนี้คือดินเบาที่ปาล์มซื้อมาเป็นกระปุกแล้วก็มาทำเองนะไม่ได้ซื้อแบบนี้มาก็จะได้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาทำต่อดีกว่า นี่นะคะอุ้ยหำ หมุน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  ทำให้เป็นวงกลม มันจะเป็นวงมันแบบมีรอยเนี่ยทุกคนมันเป็นรอยแบบเนี้ยแต่แบบในรูปมันไม่มีรอยไงเออ ถ้าจบคลิปนี้เราปาล์มจะสอนทำสลามจาก เออดินเบานะคะทุกคนแต่มันก็ต้องใช้กาวแต่ว่าไม่ใช้บอลเลตไม่ใช้แบบน้ำยาทำสลามไงเออโอเค เราขอหมุนไปก่อน ทำยังไงมันก็เป็นอะทุกคนมันทำไม่ได้โอเคเราก็ประมาณนี้นะทุกคนโอเคมันเนียนได้แค่นี้จริงๆอันนี้เราก็จะวางไว้ก่อนแล้วก็ เอาสีแดงนะคะมาทำปากนะนี่ทำเป็นสามเหลี่ยมแบบยิ้มอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม ไงวะ <laughs> อ่า อย่างนี้ มั้งโอเคเรามาลองทำกันแกะสีแดงออกมาเลยค่ะ นี่นะ สีแดงก็ให้มาเยอะอยู่นะคะแต่ว่าสีม่วงเยอะสุดเพราะว่าสีม่วงเป็นตัว โอเคเดี๋ยวเรา ขอนวดตอนนี้เรานวดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ทำให้มันแบนๆก่อน ก็เออ ยืด ดึงลงขึ้นลงไปไม่ใช่ลงขึ้น โอเคแป๊บนึงนะทุกคน อ่าก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะแบบเหมือนปากกำลังยิ้มอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> เฮ้ย ประมาณนี้นะคะทุกคนเรามาติดกันเลย สีแดงเหลือเยอะมากเลยทุกคน ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วก็ต่อไปนะคะใช้เป็น สีเหลืองนะคะอันนี้คือเป็นสีเขียวนะแต่ว่าเราไม่มีสีเขียวเลยเขาไม่ได้ให้สีเขียวมาแต่ข้างล่างคือเห็นไหมเขาเอาสีเหลืองมาแทนได้โอเคเราก็จะเอาสีเหลืองนะคะแกะ แล้วก็เอามาทำเป็นลิ้นไก่เนาะเป็นลิ้นลิ้นยังไม่ถึงลิ้นไก่โอเคเดี๋ยวเราแกะก่อน อ่ะ แกะยากแท้ นี่นะคะ สีเหลือง น้องก็คือไม่ติดมือนะ เพราะว่าน้องเป็นดินเบาเย็นมัน โอเค แล้วก็ เอามานิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเราต้องปั้นเป็นวงกลมก่อน ทำลูกเล็กๆนะคะ สองลูก จากนั้นนะคะก็ให้บีบให้มันแบนสองอันเลย ก็ติดกัน แล้วก็เอาไปแปะตรงนี้นะคะ ตรงข้างล่างใกล้ๆกับสีแดงนะ ติดลงไปตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าที่ไทยจะมีให้ทุกคนเล่นไหม แต่ถ้าทุกคนอยากเล่นก็สามารถซื้อดินเบาตามเอ่อ เอ่อ ร้านค้านะคะ แล้วก็มาทำได้ ซื้อทุกสีเลย อะไรประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะ จากนั้นก็ใช้สีดำนะคะ นี่ อันเล็กๆนะ มาติดข้างบน แกะสีดำเลยค่ะ อืม นี่นะ แล้วก็เอามาปั้นเป็นวงกลม สองอันค่ะ เล็กๆนะ อันนี้เล็กกว่าสีเหลืองนะคะ สีดำใช้น้อยจัง จากนั้นนะคะก็ติดลงไปข้างบนนี้นะ เดี๋ยวเราติดให้ดู ถ้าไม่ค่อยเหมือนก็อยู่ที่ฝีมือปาล์มแล้วแหละ ไก่กา นี่นะ ก็จะประมาณนี้ เหมือนไม่ใช่ปากอะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะติดเขี้ยวให้น้องนะ ขั้นตอนที่สามเห็นไหมสีขาว เราก็มาปั้นเขี้ยวให้น้องกันดีกว่า แกะสีขาวค่ะ อืม ก็ปั้นเขี้ยวเลย ทำให้เป็น เอ่อ แหลมๆนะคะ เดี๋ยวเราลองทำก่อน เราจะทำเขี้ยว เอ่อ ข้างหน้าก่อนนะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็ติดลงไปเลย ติดตรงฟัน เออ เราจะทำเขี้ยวใหญ่นะคะ เหมือนยักษ์เลยอะ <laughs> โอเค แล้วก็ทำอีกข้างนะคะ ถ้าเขี้ยวไม่เท่ากันก็ไม่ต้องโทษใครค่ะ ปาล์มเอง <laughs> โอเค จากนั้นก็ติดลงไปค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือเขี้ยวน้องนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ ทำแขนแล้วก็ขานะ ทำแขนกับขาใช้สีม่วงนะคะ เดี๋ยวเราทำเท้าให้น้องนะคะ ก็จะทำเป็นวงกลม แล้วก็บีบนะคะ ก็ติดเล็บลงไป เราติดเล็บก่อนนะ เล็บน้องมีทั้งหมดสามเล็บนะคะ หนึ่ง สอง อ่าจะหล่น สองเล็บดีกว่า สามเล็บมันเยอะไป นี่นะคะ เราก็จะติดประมาณนี้ ทำตรงนี้ให้แบนแต่ตรงนี้ไม่ต้องนะคะ แล้วก็ เอาไว้ติดนะคะ เดี๋ยวเราทำอีกอันนึงก่อน จากนั้นก็ทำมือนะคะ มือเราจะใช้เป็นอันเล็กๆนะคะ โดยการ ทำให้มันยาวออกมานะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนี่ เป็นอย่างนี้นะคะ มือน้อง แล้วก็ทำอีกอันหนึ่ง เราทำตามแบบนะ แต่ว่าไม่รู้จะเหมือนแบบหรือเปล่า <laughs> โอเค ตอนนี้เล็บมือแล้วก็เท้าน้องเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ จะติดตุ่มสีดำๆให้น้องนะคะ นี่เลย เห็นไหมทุกคน มันจะมีตุ่มๆๆๆ โอเค เดี๋ยวเราติดให้น้องกัน ติดแล้วเหมือนอีซุกอีใส่ยังไงก็ไม่รู้ ทำตุ่มให้น้อง น้องคนสวย น้องคนสวย แบบน่ารักแบบตรงนี้ โอ้พูดไทยยังไม่ชัดเลยแหล่งใต้ซะแล้ว อันนี้เราจะทำยาวๆแล้วก็ทำเป็นเส้นให้น้องก่อนนะ เดี๋ยวเราติดแล้วเราจะให้ดู นี่นะคะ เราจะติดแบบนี้ก่อน แล้วก็ทำจุดๆๆๆให้น้องเลย เดี๋ยวเราจะอ้าวติดกัน ทำเป็นวงกลมแล้วก็ติด แปะนี่นะคะ ให้น้องเต็มตัวเลยนะ โอ้แขนโดน โอเค ทำต่อ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ลงไป ติดให้น้องเยอะๆเลยนะคะทุกคน ติดติดติดแล้วก็ติดติดติดซ้ายติดติดติดแล้วติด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 ปันปันปันสองขาปันปันปันซ้ายปันปันปันขวาปันปันปัน มันเหงา โอเค พอเราติดให้น้องแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ตาให้น้องค่ะ โอเค เดี๋ยวเราติดตาให้น้องก่อน เขาใส่ซิปล็อกมาให้อย่างดีเลยนะเนี่ย ค่ะ โดยการเดี๋ยวเราจะทำให้น้องนั่งก่อน นี่ จากนั้นก็ติดตาให้น้องเลยค่ะ เราจะ ใส่ตาลงไปนะคะ <laughs> น่ารักจุงเบย อ๋อ เรียบร้อยนะคะ เราติดตาเสร็จแล้วก็ เออ ทำคิ้วให้น้องนะคะ ทำคิ้วให้น้องนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำคิ้วก่อน อ่า ติดขาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำ เอ่อ หมวกให้น้องนะคะ นี่ เราจะใช้สีขาวนะคะ ทำเป็น อ่า สามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมทรงกลวย นี่ หมุนหมุนหมุนนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นนะ นี่ แล้วก็ทำฐานข้างล่างนะคะ ให้แบบติดกับหัวได้ <sighs> แล้วก็เอาสีแดงนะคะ มาปัดเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็จะมาวนรอบหัวให้น้องนะคะ รอบหมวก นี่ แล้วก็ติดเลย นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็ติดลงไปบนหัวเลย โอ๊ย ระวังนะ นี่นะคะ น้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้นะคะ น้องก็สามารถเป็น อ้าว เราไม่รู้นะ มอนสเตอร์นะคะ หรือเปล่านะ ลิ้นพันกัน โอเค น้องก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอให้น้องแห้งนะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแห้งแล้วนะ คือจะแข็ง บีบไม่เข้าแบบ บีบไม่ได้เลย ยกเว้นเราจะกระพืบนะคะ อันนี้ก็ตามทำเองนะ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ผลงานของเราก็จะได้ประมาณนี้ ตรงปกหรือเปล่าน่าดูดิ ทำไมน้องไม่ค่อยเหมือนกันอ่ะ หรือว่าของเราไม่อ้วน <laughs> โอเค คลิปนี้ก็อ้อลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาด้วย บ๊ายบาย โอ้ยเจ็บตัวจังวันนี้